สวัสดีค่ะ วิชานาฏศิลป์ไทยวันนี้นะคะ คุณครูหวานจะพาเด็กๆมาฝึกท่ารำ รำวงลอยกระทงสุขใจกันค่ะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราฝึกร้องเพลงกันไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ ส่วนสัปดาห์นี้เราจะมาลองทำท่ากันบ้างค่ะ
วันเพ็ญวันเพ็ญวันเพ็ญดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่บนนภาเชิญชวนทุกคนรีบมาเชิญชวนทุกคนรีบมาสำนึกคุณค่าแม่น้ำลำคลองสำนึกคุณค่าแม่น้ำลำคลองพวกเรามาอยู่รวมร่วมกันในคืนวันสิบห้าค่ำเดือนสิบสองลอยกระทงลงวันน้ำเต็มคลองลอยกระทงลงวันน้ำเต็มคลองสืบตามคันลองไหวพระแม่คงคาสืบตามคันลองไหวพระแม่คงคา เสร็จแล้วมารำวงด้วยกันสนุกสุขสันต์เบิกบานอุราประเพณีที่สืบทอดกันมาประเพณีที่สืบทอดกันมาช่วยกันรักษาให้คงอยู่ต่อไปช่วยกันรักษาให้คงอยู่ต่อไป วันเพ็ญวันเพ็ญวันเพ็ญดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่บนนภาเชิญชวนทุกคนรีบมาเชิญชวนทุกคนรีบมาสำนึกคุณค่าแม่น้ำลำคลองสำนึกคุณค่าแม่น้ำลำคลองพวกเรามาอยู่รวมร่วมกันในคืนวันสิบห้าค่ำเดือนสิบสองลอยกระทงลงวันน้ำเต็มคลองลอยกระทงลงวันน้ำเต็มคลองสืบตามคันลองไหวพระแม่คงคาสืบตามคันลองไหวพระแม่คงคา เสร็จแล้วมารำวงด้วยกันสนุกสุขสันต์เบิกบานอุราประเพณีที่สืบทอดกันมาประเพณีที่สืบทอดกันมาช่วยกันรักษาให้คงอยู่ต่อไปช่วยกันรักษาให้คงอยู่ต่อไป